สองรอบแล้วอ่ะ
ไม่อะไรนะไม่เคยเล่นรถมือสองเลยโดนอะไรมานะ
ใช่ โดนหลอกมา
โดนหลอก
ใช่
เขาหลอกยังไง
ก็แบบว่าหลอกขายตั้งแต่ยังไม่มีโซเชียล10 กว่าปีแล้วอ่ะ
ย้อมแมวชนหนัก
เจอย้อมแมวใช่อ่ะ
กอไม้
ใช่
โอ้ยโดนเต็นท์หลอกมานะหลังจากนั้นแบบไม่เอาเลยแต่ผมเปิดใจพี่ได้ผมลงในสัญญาซื้อขายให้นะสบายใจได้ถ้าเจอกอไม้ชนหนักคืนเงิน
ไม่เคยเล่น
100% แถม Mercedes-Benz ให้อีก1คัน
โอ้โหขอบคุณค่ะ
มั่นใจไงเพื่อความมั่นใจจะได้ไม่โดนหลอกอีก แล้ววันนี้แต่งตัวน่ารักเลยเตรียมมาถ่ายคลิปกับผมใช่ไหม
ไม่ไม่หน่อยนะ
แต่งตัวน่ารักมาเชียร์ทำงานอะไรอยู่ทำงานอะไรอยู่
เขาก็จะเป็น FC ขายของอยู่อะขายหมูอยู่
ขายหมูอยู่เหรอที่ไหนตลาดไหน
ใช่ นครปฐม
ตลาดนครปฐมเดี๋ยวให้
ใช่
FC ไปไล่ซื้อหมูที่ตลาดนครปฐม
ได้อะตอนนี้ เพราะว่าจองแล้ว
<laughs> จองคันไหนไว้
เช็ดวันแล้ว
เหรอ
ใช่อะ
ได้ไหนได้คันไหนไปพาไปดูหน่อยสิคันนี้เลยเหรอ จอดข้างหน้าเหรอโอ้เป็นเจ้าของ H1 คันนี้เลย มีคันเดียวนะเนี่ยคันนี้พูดมาเล่น สุดยอดอันนี้คือราคาคุ้มค่ามากและหายากมากผมหาไม่ได้เลยตัวเนี้ยจัดไปแล้วจ้าคันนี้วันนี้ซื้อสดกลับบ้านเลยปะ
ใช่
สดกลับบ้านเลยเหรอหรือยังไง
ยัง
ยังนะ
เผื่องวดนี้ได้ตัดสด ค่ะเนี่ยจะติดตามพี่แมนอยู่จริงๆเป็น
ได้
FC เลยทั้งดูทั้งลูกทั้งแฟนพี่แมนแล้วก็พี่แมนค่ะ
เป็น FC เลย ทั้งลูกทั้งแฟนด้วยครับ
ใช่ที่กินบอกว่าเมื่อก่อนกินอาหารจืดๆ
ใช่
มีคลิปที่ดูอ่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนกินอาหารจืดๆพอ
CEO Man Family เหรอช่องอีกช่องหนึ่ง
ใช่ ใช่พอพี่แมนเขากับแฟน
แล้วแฟนพี่ไม่ออกอ่ะเนี่ยโหยหล่อๆล่ำๆอย่างเงี้ยรอยสักเท่ด้วยดิ
ไม่ออกทีไม่ออกที
<laughs> แฟนพี่ไม่ออกอ่ะเขินเขินหน้าแดงเลยอ่ะ
เขินนะ
<laughs> อยากแกล้งนะเนี่ยอยากแกล้งนะเนี่ยเขินเลยหน้าแดง
นั่นแหละ ก็เลยติดตามพี่แมนนั่นแหละแล้วพอคลิปที่พี่แมนกินลาบอ่ะ
กินเหล้าเหรอคือตามมาจากช่อง
ทำ
CEO Man Family
รถด้วยเพราะว่าติดตามทุกช่องอ่ะที่พี่เป็น
ตามทุกช่องเลยตอนแรกดูรถก่อนหรือว่าดูช่องครอบครัวก่อนครับ
ดูรถก่อน
ดูรถก่อนแล้วก็ไปดูช่องครอบครัวอีก
ในเฟซ
ตามหมดทุกที่เลยนะ
ใช่อ่ะเป็น FC จริงๆ
เป็น FC จริงๆ
แล้วน้องหนูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะพี่แมนปกติขี้อายมากเลยเดี๋ยว
พี่อายมากเลยเอ้ยแต่พูดเก่งนะ
เป็นแม่ค้าไง
ไอ้แม่ค้าอยู่ตลาดไหนนะตลาดนครปฐม
ใช่อ่ะ
ไปช่วยอุดหนุนที่ร้านอะไรครับ
เจ๊กิดหัวหมูสด
อะไรนะ
เจ๊กิดหัวหมูสด
เจ๊กิจหัวหมูสดเจ๊กิจหัวหมูสดตลาดนครปฐมช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะโอเคขอบคุณจ้าขอบคุณครับเฮ้ยอันนี้ไป test drive ใช่ไหมฮะจัดเลยจัดเลยไป test drive ได้เลยอันนี้การันตีสดๆใช่อันนี้ผมใช้ด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับอยากได้
เพราะว่าพี่แมนก็ใช้คันนี้เหมือนกัน
good car ต้องมาซื้อกับ Good Man